ต่อไปเอ่อของน้ำหวาน ฮีบรูบทที่สองข้อหนึ่ง
เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก เพราะมิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้น
โอเคมีใครสงสัยอะไรไหมนี่น้ำหวานไม่ได้ถามแล้วเหลือน้ำหวานอีกสามสี่ข้อไม่ได้ถาม ถามข้อแรกข้อเดียว มีใครสงสัยไหม
ก็ถามได้คือ เอ่อพระคัมภีร์เขียนว่า เอ่อเพราะว่าไอ้ทั้งหมดข้อหนึ่งบทที่หนึ่งค่ะ เหตุเหตุที่บทที่หนึ่งจะต้องสนใจอะค่ะ ต้องมีความรู้สึกว่า ต้องมีความรู้สึกสนใจอะ อ่านหนังสือเฉยๆกับรู้สึกสนใจอะ มันก็ไม่เหมือนกัน เอ่อ ในข้อความเหล่านั้นที่เรา ในข้อความที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ ไม่งั้นเราจะห่างไกลตรงเนี้ยหนูโน้ตเอาไว้ในเล่มใหญ่ว่าเสียโอกาสที่จะได้ไม่งั้นจะเสียโอกาสที่จะได้รับพบความจริงค่ะ ก็จึงถามว่า ถ้าเราไม่สนใจในข้อความพวกนี้เราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้น
อ่ะโอเคพี่จะอ่านให้ฟัง เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้น นะ ตรงเนี้ย คุณไม่สามารถอธิบายได้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจตรงเนี้ยพี่จะถามคำหนึ่งว่าข้อความเหล่านั้นคืออะไร ถ้าคุณเข้าใจคำว่าข้อความเหล่านั้นมันคืออะไรนะข้อนี้ก็ผ่านเลยจบเลย อ่าลองคิดดูสิ ง่ายๆเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันบอกข้อความเหล่านั้นมันเพิ่งเขียนมา
ที่สองข้อหนึ่ง
ก็บทที่หนึ่งนั่นแหละ
เออมันเขียนเพิ่งเขียนมาบทที่หนึ่งนั่นเอง ในบทที่หนึ่งมีข้อความตรงไหนอ่ะเหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านั้นที่ได้ยินได้ฟังมาให้มากขึ้นอีก ให้มากขึ้นอีก นะ ไอ้ข้อความเหล่านั้นคืออะไรเราถึงจะพูดต่อไปได้เพราะถ้าคุณไม่สนใจในข้อความเหล่านั้นให้มากขึ้นมากขึ้นนะ นะระวังคุณจะห่างไกลจาก จากข้อความเหล่านั้น ข้อความเหล่านั้นคืออะไร
ก็ ช่วงหนึ่งข้อตั้งแต่ข้อ
คือ
อ่าอ่าทีละคนทีละคนคุณกบว่าไง
หนึ่งถึงข้อสี่ บทที่หนึ่งข้อบทที่หนึ่งตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่พูดมา
อ่าคุณคุณกบบอกแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ข้อความเหล่านั้น คนอื่นล่ะ
หนูว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสี่เลยอะ
หนึ่งถึงสอง
อ่าอีก็บอกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
อะไรอีก
หนึ่งถึงสอง
โอเคฟังนะตรงเนี้ยนะหนึ่งถึงสี่ก็ถูก ถ้าพูดทั้งหมดเลยก็ถูก นะแต่ต้องอธิบายได้ ฟังนะ ข้อความเหล่านั้นคืออะไรข้อความเหล่านั้นก็คือข้อสามข้อสี่
อื
หัวใจอันที่หนึ่งเลยคือข้อสามข้อสี่ ใช่ไหมให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า อย่าไปคิดว่าพระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์ อย่าคิดว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรพระเจ้าอย่าไปคิดว่าพระเยซูเพราะพระเยซูเป็นพิมพ์เดียวกัน
อืม
เห็นไหม ถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้นะแล้วจะจากข้อห้าอธิบายไปได้ยกตัวอย่างว่าพระเจ้าได้พูดอะไรไว้เผยพระเจ้าในอดีตไว้อะไรไว้อะไรยังไงว่าทูตสวรรค์มันน่าจะเผาเผาพินาศหมด เห็นไหมลองดูดินะ ส่วนพวกทูตสวรรค์นั้นพระองค์ตรัสว่าข้อเจ็ดพระองค์จะบันดาล พวกทูตสวรรค์ให้เป็นดุจลมและทรงบันดาลผู้รับใช้ขอพระองค์ให้เป็นดุจเปลวเพลิง เห็นไหม แต่พระเยซูคริสต์เท่านั้น เห็นไหม อ่าดูข้อสิบเอ็ดสิ่งเหล่านี้จะพินาศแต่พระองค์ทรงดำรงอยู่ สุดแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือพระเยซูพระเยซูคริสต์ไม่มีเอ่อเท่านั้นแหละ เนี่ยเพราะฉะนั้นข้อความตรงนี้คือข้อความว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเนี่ยและก็เหนือนามทั้งปวงเนี่ยนะนามเยซูเหนือนามพระอัลเลาะห์ นามเยซูเหนือนามโมฮัมหมัดนามเยซูเหนือนามเจ้าชายสิทธัตถะนามเยซูเหนือนามเจ้าแม่กวนอิมนามเยซูเหนือกว่านาม ของราชา ตรงเนี้ยต้องระลึกไว้อย่างนี้เลยห้ามไอ้นี่เลยข้อความเหล่านี้ที่ได้ยินได้ฟัง ให้มากยิ่งขึ้นสนใจให้มากยิ่งขึ้น ใช่ไหม ไม่ใช่สนใจอยู่กับที่ด้วยนะนี่ไม่ได้สนใจอยู่กับที่นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณไม่สนใจข้อความว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้ามากขึ้นวันหน้าคุณอาจจะแอบไปไหว้ทูตสวรรค์ก็ได้ <laughs> เข้าใจยัง นะเอ้ย ไม่เห็นพระเยซูคริสต์สำแดงอะไรเลย เป็นคริสเตียนมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมาเสด็จลงมาเข้าเป็นนิมิตเห็นเลยนะไม่เคยเห็นไอ้นู่นไม่เคยเห็นมามามาแสดงอัศจรรย์เลย ไปหน้าจาโอ้โหมันปีนบันไดมีดเฉยเลย เห็นไหมโอ้โหมันแทงลิ้นทะลุเอ่ยสามง่ามเสียบเอ่อเอ่อแก้มซ้ายทุกแก้มขวาเดินแบบอีกยิ้มอีกชักมาไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวถ้าคุณไม่ลึกให้มากเดี๋ยวคุณก็ไปมีทูตสวรรค์ โอเคไหมนี่เข้าใจนะ และสำคัญอันที่สองคืออะไรรู้ไหม สำคัญที่สองอยู่ที่ข้อหนึ่ง อ่ะอ้อมอ่าน
ในโบราณกาลพระเจ้าได้ตรัสด้วยวิธีต่างๆ มากมายแก่บรรพบุรุษของเราทางพวกผู้เผยพระวจนะ
หยุด ได้บอกว่าอันนี้นะต้องระลึกให้มากนะว่าในอดีตในอดีตเนี่ยนะมีผู้เผยพระเยอะแยะหมดเลยตั้งแต่โมเสสไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยไล่มาแต่เอ่อเอ่อโยชูวาไล่มาดาวิดเอยโฮเชยาอิสยาเอเอลีชาเอลียาเยอะแยะหมดเห็นไหม พระเจ้าใช้เขาเป็นผู้เผยพระนะ ในถึงในโบราณกาล อดีตใช่อดีตใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ข้อสอง
แต่ในวาระสุดท้ายนี้พระองค์ได้ตรัสแก่เราทั้งหลายทางพระบุตรผู้ซึ่ง
เห็นไหม แต่ในวาระสุดท้ายนี้ในปัจจุบันนี้พระองค์ได้คุยกับเราโดยไม่ต้องผ่านใครเลย
อืม พระคัมภีร์
โดยผ่านพระเยซูคริสต์โดยผ่านพระบุตรก็หมายถึงว่าโดยผ่านทางพระคัมภีร์ไม่ต้องไม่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 ต้องไปสนใจเลยใครเป็นผู้เผยพระวจนะ ระวังนะระวังให้มากนะต้องระลึกไว้ให้มากนะไม่งั้นเดี๋ยววันหนึ่งคุณไปเจอที่ไหนเข้ามาโอ้โหเขาบอกพระเจ้าเผยเขาอย่างนี้คุณเดี๋ยวคุณห่างไกลเลย ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคนะน้ำหวานนะเพราะเป็นไรน้ำหวาน เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านี้ที่เราได้ยินได้ฟังให้มากขึ้นอีก นะพี่พูดสองเรื่องนะนะเรื่องหนึ่งคือพระเยซูคริสต์พระนามนี้ เรื่องที่สองพระองค์บอกว่าอย่าไป อย่าไปมัวสนใจผู้เผยพระวจนะเหมือนในอดีต เดี๋ยวนี้พระเจ้าคุยคุณโดยตรงคุณไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นว่าให้พระเจ้ามาคุยคุยกับเขาแล้วมาบอกคุณหรอกคุณคุยพระเจ้าโดยตรง
อืม ไม่ต้องมีคนมาสื่อสาร
เห็นไหมสองข้อแล้วนะ อันที่สามอะไรรู้ไหม อ่านข้อสิบแปด อ่านข้อสิบสี่
โมดิเกีย
ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นแต่เพียงวิญญาณผู้ปรนนิบัติที่พระองค์ทรงส่งไปช่วยเหลือบรรดาผู้ที่จะได้รับความรอดกระนั้นมิใช่หรือ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ทูตสวรรค์น่ะเขาถูก
พระคัมภีร์พระเจ้าเราบอกคุณว่าทูตสวรรค์เนี่ยนะขอโทษนะต่ำกว่าคุณอีก
ใช
อืม่
แล้วคุณไปไหว้สิ่งที่ต่ำกว่าคุณได้ยังไง
อืม
ระวังนะระลึกไว้ให้มากนะไม่งั้นเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะไปไหว้เด็กมันนะ
อืม
ใช่ไหม และกำลังบอกคุณว่า คุณสามารถมีสิทธิอำนาจในการใช้ทูตสวรรค์ได้ด้วย
อืม
ถ้าทูตสวรรค์นั้นเป็นผู้
สั่งให้มันนำหน้าไป
ทูตสวรรค์นั้นถ้าเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้าส่งมาดูแลเราหรือใช้สิทธิอำนาจสั่งทูตสวรรค์เหมือนกับเมื่อเช้าพูดเรื่องปากแค่พูดไปพี่พูดแล้วพี่ใช้สิทธิอำนาจไง พี่จะทำอะไรที่ไหนไปที่ไหนที่สำคัญสำคัญนะพี่จะบอกพระองค์แล้วบอกพระองค์ส่งทูตสวรรค์ไปเตรียมทางไว้เลยไปเตรียมทุกอย่างไว้
ที่ที่
ไม่ว่าเส้นทางไม่ว่าอะไร
ถ้าตรงวิวรณ์ที่ยอนไหว้ทูตสวรรค์
อะไรนะก็ทูตสวรรค์ไม่ไม่นี่ไงอันนั้นมันมันเป็นที่นิมิตว่าบนฟ้าเขายอลงเจอทูตสวรรค์บนบนบนเหมือนก็ลงไปคุกเข่า
ไหว้ทูตสวรรค์ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์บอกว่าเฮ้ยเราเรากับเจ้า
บอกว่าเราเราเป็นผู้รับใช้เหมือนกัน
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
เป็นผู้รับใช้เหมือนกัน
เห็นไหมเราเราก็ไม่อย่าบ้ายเราเห็นเนี่ยเนี่ยเขาพูดว่าโอเคนะ ทีจากจากข้อสองจากบทที่สองข้อหนึ่งนะหวานลายต่อมามีประโยชน์
ว่า ไม่รู้
นะ ทวนใหม่เหตุฉะนั้นเราจะต้องสนใจในข้อความเหล่านี้ให้มากข้อความเหล่านี้คือพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า นามนี้เหนือทุกอย่าง สอง นะไม่ต้องไปพึ่งใคร ที่จะมาถามเขาว่าพระเจ้าบอกฉันเรื่องฉันอะไรกับคุณบ้าง หรือไม่ต้องไปสนใจว่าไอ้คนเนี้ยเขามาบอกแล้วว่าพระเจ้าบอกเขา ว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปฟังพระดีเป็นคำพูดพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะคุยกับเราเอง หรือสงสัยไปอ่านพระคัมภีร์ เหมือนกับที่พี่ให้น้ำหวานส่งคลิปมากลับคืนมาใหม่เพราะพี่ลบไป นะมีรูปมีรูปมีรูปใหญ่ๆแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งกำลังยื่นมือไปที่พระเจ้าแล้วบอก God please tell to me กรุณาพูดกับผมด้วยแหมผมไม่ได้ยินเสียงพระองค์เลย เสร็จแล้วก็มีรูปอีกรูปหนึ่ง
ยืนพระองค์
พระเจ้าก็ถือพระคัมภีร์แล้วก็ยื่นไปนี่
โอเคว่าเวียน
นะโอเคนะให้เข้าใจ
แน่นอน
อันนี้ไม่ใช่พี่พูดเองแต่จะไปขัดกับที่ที่คริสตจักรทั่วๆไปเขาเขาใฝ่ฝันเหลือเกิน
เออ
โอเคนะเข้าไปแต่ไม่ได้แปลถึงไม่ได้แปลถึงว่าการเผยชนะไม่มีนะ ต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่าเป็นกิจของพระเจ้า โอเคไหมเพราะเป็นกิจของพระเจ้าเพราะว่าในเอเฟซัสพูดว่าในกลุ่มของพระองค์ในคริสตจักรของพระองค์เนี่ยพระองค์ให้ประทานบางคนเป็นผู้เผยชนะ ไม่ได้แปลว่าไม่มีแต่กำลังหมายความว่าอย่าไประวังคือกำลังกำลังคงรู้ล่วงหน้าเลยว่าต่อไปคริสเตียนมันจะแสวงสิ่งเนี้ยไอ้จะไปเคารพคนกับคนที่เผยพระชนะ
เก่งเพชรนะเก่งเพชร
เห็นไหมหรือพูดง่ายๆว่าพระเจ้าเผยคุณโดยตรงดีกว่า ดีกว่ายังไงอ่ะ อ่ะก็เหมือนพี่เคยพูดใช่ไหมในกิจการใช่ไหมอาจารย์เปาโลจะเดินทางไปเยรูซาเล็ม ญาติพี่น้องของใครไหมเออบาราบัสหรือฟิลิปจำไม่ได้ละ ที่เป็นผู้เผยชนะแล้วก็เพื่อนมาอีกคนบอกเฮ้ยอย่าไป เพราะว่าถ้าคุณไปแล้วพระเจ้าบอกนะเขาเป็นผู้เผยชนะนะว่าคุณจะถูกเขาจับมัด
แต่เขา เออ
นะ นะอาจจะถึงชีวิต
ใช่
พูดพูดอยู่
อาจารย์เปาโลบอกว่า
ว่า
อย่าว่าแต่จับมัดข้าเลยแม้ตายข้าพระเจ้าก็ต้องไปเพราะอะไร
ข้ายังจะไป เพราะว่าพระเจ้าบอกให้ไปโรม
เพราะพระเจ้าบอกเองต้องไปเองต้องไปเองต้องไปเยรูซาเล็ม
ใช่
เห็นยัง
บอก
กำลังบอกว่าผู้เผยชนะบอกกับพระเจ้าบอกพระเจ้าบอกสำคัญกว่า
เจ้าใช้
ใช่
เจ้าใช้
โอเคนะเข้าใจนะ เดี๋ยวฟังไม่จบเดี๋ยวกลายเป็นบอกว่าพี่ดำบอกเลยไม่มีผู้เผยชนะไปขัดพระคัมภีร์โอเคนะแต่นี่เป็นความหมายของพระคัมภีร์บอกว่า ดีที่สุดคุณคุยกับพระเจ้า
อ่านพระคัมภีร์
โอเคนะอันที่สามให้รู้ว่า คุณไม่ธรรมดา นะทูตสวรรค์ยังต่ำกว่าคุณด้วยซ้ำไปไม่ใช่ต่ำกว่าพระเยซูคริสต์
ทำพระเจ้า
แป๊บเดียว
ถูกไหมทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นผู้ปฏิบัติเราแปลว่าพูดอยู่ต่ำกว่าเราเพราะอะไรอ่ะ เพราะเราเป็นลูกพระเจ้า
อืมพ่อ
ใช่ไหมนายกท่านคนนี้ใหญ่กว่าฟ้าชายไหม
อืม
ใช่ป่ะโอเคนะให้เข้าใจ และเรามีสิทธิ์ที่จะใช้เขา <coughs> นี่คือ อย่า <coughs> ต้องสนใจในข้อความเหล่านี้เพราะมิฉะนั้นเราจะห่างไกลไปจากข้อความเหล่านั้นห่างไกลยังไงห่างไกลไปวันหนึ่งเดี๋ยวไปนับถือ อันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยว อีกวันหนึ่งกลายเป็นอะไร ไปนับถือคน นะนับถือผู้เผยชนะ นะห่าง ห่างที่จะคุยพระเจ้าหรืออ่านอ่านพระคัมภีร์ นะ มีโอกาสที่จะรับผิดผิดเข้าไป <coughs> นะห่างไกลอะไร ห่างไกลจาก สิทธิอำนาจ นะ ไม่ได้ใช้อำนาจไม่ได้ใช้สิทธิตัวเอง โอเคนะนี่คือความหมายจากข้อสอง